สวัสดีค่ะทุกคนพี่เดียวนะคะ หรือว่าชื่อที่ใช้ในโซเชียลตอนนี้ก็คือ Master เดียวนะคะ พี่เดียวตอนนี้อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เป็นอดีตศึกษานิเทศ ตอนนี้พี่เดียวลาออกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ที่สำคัญ วันนี้พี่เดียวเจอแอปพลิเคชันหนึ่งค่ะ ที่สามารถสร้างรายได้จากค่าใช้จ่ายของเราไม่ว่าจะเป็นการจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ การจ่ายเบี้ยประกันรถยนต์ การจ่ายเบี้ยประกันชีวิต การท่องเที่ยว Safari World หรือแม้กระทั่งการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันดัง ๆ หลายแอปพลิเคชันนะคะ ที่สามารถทำให้มีเงินคืนกลับมาหาคุณให้กลายเป็นรายได้ได้นะคะ วันนี้พี่เดียวมีรายได้จากการใช้แอปพลิเคชันนี้นะคะ เป็นหลักแสนแล้วนะคะ ในระยะเวลาเพียงแค่ 2 เดือนเท่านั้นนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำทุกคนนะคะ ให้ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ ลงไปไว้ในมือถือของทุกท่านนะคะ แล้วไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าแอปพลิเคชันนี้ที่ชื่อว่า shopgenix มีระบบสอนงานของบริษัทนะคะ แล้วก็มีระบบสอนงานของพี่เดียวด้วยที่ชื่อว่า Master Team shopgenix นะคะ ระบบสอนงานนี้จะทำให้คุณเรียนรู้แล้วก็ทำเป็น แล้วสามารถสร้างรายได้เปลี่ยนค่าใช้จ่ายให้กลายเป็นเงิน ได้ง่าย ๆ เลยค่ะ วันนี้นะคะไม่ต้องห่วงค่ะแอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็ยังมีฟังก์ชันที่สามารถให้คุณเรียนรู้ผ่าน แอปพลิเคชันนี้ได้เลยทันทีด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่ส่งคลิปนี้ให้กับคุณแล้วอยากมีรายได้หลักแสนเหมือนกับพี่เดียวแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักคนที่ส่งคลิปนี้มาให้คุณได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อและพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ